สวัสดีค่ะ คุณครูอรุมาแก้วสุวรรณค่ะ คุณครูสอนอยู่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดงสองค่ะ คุณครูสอนวิชาแต่งหน้าเกล้าผมแต่งเล็บ วันนี้คุณครูจะมาสาธิตวิธีเกล้าผมมวยต่ำนะ ซึ่งใช้ได้ทุกโอกาส แล้วก็วิธีทำง่ายมาก เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์สำคัญในวันนี้นะคะ ว่าคุณครูใช้อะไรบ้าง ค่ะ มีกิ๊บตัวยูนะคะ ไว้สำหรับเป็น guideline นะคะไปติดผมก่อน ก่อนที่เราจะลงกิ๊บดำหรือกิ๊บตุ่มนะคะ ค่ะ อันดับต่อไปค่ะ อันนี้เป็นกิ๊บดำนะคะ กิ๊บตุ่มค่ะ เอาไว้ติด แล้วจะมีกิ๊บปากเป็ดยาวนะคะ ไว้เป็น guideline เวลาเกล้านะคะ ช่วยให้เราทำงานได้สะดวกนะคะ แล้วก็มีปากเป็ดเล็กนะคะ กิ๊บปากเป็ดเล็กค่ะ อุปกรณ์สำคัญก็คือ หวียีนะคะ หวียีอันนี้คือซี่หวีนะคะ สังเกตซี่หวีจะไม่เท่ากัน จะเป็นหวีสำหรับไว้ยีผมค่ะ ดูนะคะ จะต่างจากหวีหางนะคะ เพราะหวีหาง ซี่จะเท่ากันค่ะ แล้วมาแปรงนะคะ แปรงเกล้าผมค่ะ นะคะ แปรงตัวนี้จะช่วยให้ผมเราเรียบนะคะ เวลาเกล้า และแปรงใหญ่เป็นไกด์นะคะ ต่อไปกิ๊บฝอยค่ะ ไว้เหน็บแล้วก็เก็บความเรียบร้อย อันนี้เป็นเครื่องประดับนะคะ วันนี้ที่ครูจะใช้ ก็จะเป็นของตัวนี้นะคะ เพราะวันนี้เกล้าผมมวยต่ำจะเป็นชุดไทยนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นหวีผม ด้วยแปรง
Like a bird on a tree.
หวีให้เรียบ
I'm just sitting here.
จากนั้น ใช้หวียีค่ะ แบ่งผมข้างหน้าค่ะ และยีเบาๆ จับเส้นผมให้ตึงนะคะ ยีเฉพาะโคนค่ะ
Time, it's clear to see.
เนื่องจากนางแบบของเราเส้นผมเล็กค่ะ เส้นผมเล็กและไม่หนา เราก็เลยใช้ การยีผมมาช่วยค่ะ จะได้ทำให้มีเนื้อผมที่มากเป็นวอลุ่ม
From up here, the world's
ยีมาเลยนะคะ แต่ถ้าเส้นผม คนเส้นผมใหญ่ ไม่ต้องยีมากก็ได้ค่ะ จากนั้นใช้กลับมา ใช้แปรงเก้าค่ะ คุณครูจะแตะน้ำมันนิดนึง แตะที่หวีค่ะ เพื่อเวลาเราหวี ผมจะได้เงา และหวีง่ายไม่ติด นางแบบก็จะไม่เจ็บ หวีลงมาให้ได้จุดทุยค่ะ จุดทุยอยู่ตรงไหน ทุยอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นใช้กิ๊บปักแขนยาว เสียบเป็นไกด์ไว้ก่อนค่ะ ใช้สเปรย์ฝุ่นนะคะ ฉีดเบาๆ เริ่มฉีดข้างหน้าค่ะ ข้างหน้านางแบบ อย่าฉีดข้างหลังไปนะคะ เพราะถ้าฉีดข้างหลังไป สเปรย์จะไปร่วง ตรงหน้านางแบบพอดีค่ะ หวีเกี่ยให้เนียน
Small. We can sit together.
ค่ะ จากนั้น เอากิ๊บปักเป็ดยาวออก ตรงนี้เราจะได้จุดคุยแล้ว หวีให้เรียบลงมาค่ะ
It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors,
ม้วนเข้าหากันอย่างนี้ค่ะ
forever free.
ใช้ขอบผมนะคะ ม้วนเข้าหากันแล้วจับ ต่อจากนั้น ใช้กิ๊บดำเห็นไหมคะ วิธีเสียบค่ะ ติดกิ๊บนะคะ ติดสวยขึ้นไปเลยค่ะ มาด้านข้างกันค่ะ แต่งผมด้านข้าง คุณครูขอยีช่วยนิดนึง จากนั้นใช้แปรง สเปรย์เบาๆค่ะ ใช้หวีหางออก พับนิดนึง เก็บกิ๊บไกด์ไลน์ค่ะถ้าไม่มั่นใจ ใช้เส้นผมเรียงเส้นไปเลยนะคะ จากนั้นใช้กิ๊บดำค่ะ ติดเบาๆค่ะ ด้านข้างอีกข้างนะคะ เหมือนกันค่ะทำเหมือนกัน มีคนผม จับผมตึงนะคะเวลายีผม เบาๆก็พอค่ะ พอให้มีเนื้อผม ใช้แปรง สีเบาๆนะคะ เก็บรายละเอียด ด้วยหวีหางสเปรย์เบาๆค่ะ ใช้กิ๊บติดเลยนะคะเพราะเรามีไกด์แล้ว ใช้หวีหางแบ่งผมขึ้นมาเป็นช่อนะคะ เก็บความเรียบร้อยค่ะ ใช้ช่อผมนะคะติด
Sometimes you need to go and take a step back
ใช้กิ๊บดำติดไว้ เลยค่ะ
to see the truth around you from a distant You can tell. Ah, ah.
จากนั้นแบ่งช่อผมค่ะ ม้วนเบาๆค่ะ เริ่มจากปลายนะคะ ใช้ปากเกร็ดยาวค่ะ ต่อนะคะ เรามาทำ เราจะทำช่อดอกกันนะคะ ทำปลายผมเบาๆอย่างนี้ค่ะ นะคะ แล้วจับปลายผมม้วน ม้วนจากปลายนะคะ ม้วนเข้ามา สลับเก็บปลายให้เรียบร้อย ค่ะ ใช้ปากเกร็ด อีกไกลไว้ก่อนนะคะ ถ้าเรากลัวหลุด ใช้สเปรย์เบาๆค่ะ ช่วย เริ่มช่อต่อไปนะคะ จะเป็นถักเปียก็ได้นะคะ ปลายผม แต่อันนี้ ผมนางแบบ ยาวพอที่จะม้วนได้ ถูกนิดนึง มาเลยค่ะ เวลาช่วงม้วนครูจะไม่เอาไปทับตรงที่เราพับไว้นะคะ เพราะจะทำให้ เห็นไม่เด่นชัด ทำเหมือนกันอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ ครูแอบใช้เยลนิดนึงนะคะ จับปลาย
You and me
ที่เรียบนะคะ
were meant to be in the great outdoors, forever free.
ม้วนเป็นก้นหอยหรือม้วนม้วนม้วนตามที่เราถนัดก็ได้ค่ะ
You and me,
ช่อหลวมๆค่ะ
meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah.
นะคะ สาเหตุที่เป็นทิปเบาๆนะคะ สาเหตุที่ทำไมครูไม่ม้วนเหมือนม้วนก้นหอย เพราะว่าปลายผมจะเด้งออกมา เราก็กันปัญหาตรงนี้ค่ะ จับไว้นิดนึงนะคะ ค่ะแล้วม้วนไป จับช่อวาง
Like a bird on a tree.
ติดที่ปักเป็ดเป็นไกด์ไว้ก่อนนะคะ เราใช้ปักเป็ดเล็กค่ะ เบาๆ ปล่อยธรรมชาติบ้างเนาะ ทีนี้คุณครูใช้ไดร์ค่ะ เพื่อเป่าให้สเปรย์แห้ง ไม่ต้องรอ สเปรย์แข็งค่ะ สเปรย์แข็งฉีดนะคะ ใช้ไดร์เป่า ค่ะ เวลาที่ไดร์เป่าไป สเปรย์จะแห้งไวค่ะ จะลดระยะเวลาทำงานของเราให้เร็วขึ้นนะคะ จากนั้นเราเก็บความเรียบร้อยค่ะ รายละเอียด ใช้การติดกิ๊บค่ะ ติดซ่อนปลายนะคะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ เนื่องจากผมยาวนะคะ นางแบบก็ต้องการให้แบบห้อยลงมานิดนิดนึงพระบ่า ไม่ต้องการเก็บสูงมาก ใช้กิ๊บตัวยูไกด์ไลน์ไว้ก่อนค่ะ อีกนิดนึง
I'm just sitting here.
เก็บรายละเอียดค่ะ
I got time, it's clear to see. From up here,
ครูขอฉีดสเปรย์อีกนิดค่ะ เวลาเป่าเป่าเบาๆนะคะ อย่าหันกระบอกไดร์เข้าไปหาตัวนางแบบค่ะ จะทำให้ร้อน ทำให้ร้อน
We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors,
ดูความเหมาะสมนะคะ ดูจากด้านหน้าค่ะ
forever free.
เช็คดูให เรียบร้อยนะคะ
Sometimes you need to go
มันจะเด้งออกมาไหม
and take a step back to see the truth around you. From a distance.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีเท่านี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ยากไหมคะ หรือง่ายมาก ลองทำกันนะคะ สวยพร้อมไปงานได้แล้วค่ะ เราสามารถใส่ชุดไทย หรือเปลี่ยนแปลงชุดต่างๆได้ โดยเปลี่ยนเครื่องประดับแล้วก็ใช้ระยะของมวยผม ลองมาปรับใช้ดูกันนะคะ เพราะทรงนี้สามารถใช้ได้ทุกโอกาส สำหรับวิธีเกล้าผมของครูวันนี้เป็นการเกล้ามวยต่ำและนำไปใช้ได้หลายแบบนะคะ แค่เปลี่ยนเครื่องประดับ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนสไตล์ แล้วมาดูกันนะคะว่ามันจะเปลี่ยนยังไงและใช้ได้จริงไหม แต่วิธีทำวันนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ ยังไงติชมมาได้นะคะ ยินดีพร้อมรับค่ะ สวัสดีค่ะ
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah.